You ready 5 4 3 2
ไปจ้าซีรีส์คู่ของเราจ้า
ครับซีรีส์ของเรามีชื่อว่าอะไรครับโฟร์
MyLoveMixUp นะครับ
ใช่เขียนรักด้วยยางลบครับ
เราไม่ เขียนรักด้วยยางลบ เรื่องราวเป็นซีรีส์มาจากญี่ปุ่นครับ เป็นซีรีส์รีเมคครับ ก็เป็นรักประมาณรักสี่เศร้ามาครับ ระหว่างคนสี่คนอะไรอย่างเงี้ย ก็อยากให้ไปติดตามมาก เพราะว่าเนื้อเรื่องสนุกมาก ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับว่าเขียนชื่อบนยางลบครับ แล้วถ้าใช้ยางลบหมดเนี่ย ก็คือจะสมหวังในความรักอะไรอย่างเงี้ยมาลุ้นกันว่าผมกับเจมีไนน์หรือว่าผมกับป่านหรือว่าผมกับโชกุนหรือเจมีไนน์กับโชกุนหรือว่าเจมีไนน์กับป่านเนี่ยจะสมหวังในความรักหรือเปล่า
ไม่ครับเป็นซีรีส์ครับ
มาจากซีรีส์ครับ ญี่ปุ่นครับ
เป็นหนังสือ
เป็นรีเมคด้วย
ทำการบ้านยังไงอะครับ
ตอนนี้ก็มีเรียน acting กัน
ใช่ครับ
ใช่ก็จะมีไปเรียน acting ทุกคนเลย ทุกคนในซีรีส์เรียน acting กันอยู่ครับ แล้วก็
ใกล้ใกล้เปิดกล้องแล้ว
ใช่ใกล้เปิดกล้องแล้ว แล้วด้วยความที่ character ค่อนข้างจะคล้ายกับเรื่องก่อนที่ผมเล่น ก็ต้องทำยังไงให้มันแตกต่างกันนิดนึงครับ ก็มีการ work ตรงนี้ด้วย ก็เป็นการบ้านของผมเอง
หน้าวันนี้เจมีไนน์หน้าเหมือนญี่ปุ่นมากเลยทรงผมด้วย
หล่อ
โฟร์ทรู้สึกไหมโฟร์ทรู้สึกไหม
เดี๋ยวนะ
รู้สึกว่าเขาเหมือนญี่ปุ่นไหม
นิปปอนบอย
เหมือนได้ครับได้อยู่ได้อยู่
เหรอ
เหมือน
เออ
อ่ะเรื่องนี้จริงๆสำหรับพวกคุณเองมาเจอกันอีกครั้งมันต้องปรับจูนอะไรกันอีกไหมในเรื่องของเคมีเลย
ไม่ต้องจูนเลยครับ ไม่ต้องจูนเลยนะ
อืม
ใช่ครับมาคนเคยๆครับใช่
เคมีใช้คำพูดดีเลยเหรอ
เออเรียกว่าอะไร เราไม่เรียกว่าเคมีแล้วกัน เรียกว่าความรักที่เรามีให้กันมันธรรมชาติ เป็นไงล่ะ
เดี๋ยวไปงานแต่งด้วยนะครับผมเลยแต่งงาน
ไปงานแต่งเลยเหรอ
ใช่ครับเดี๋ยวแต่งกันเลยเอาอายุ 17 แต่งได้แล้วเดี๋ยวยินยอมกับ
17ใคร 17
ใคร17
ไม่อายุ
เพิ่ง19
อายุเกิน 17 ไงแต่งงานแล้ว
อ๋อ
ใช่เดี๋ยวให้พ่อแม่
เขาเรียนกฎหมายมา เป็นไงล่ะ
ใช่ใช่เดี๋ยวให้พ่อแม่เรา
เราจะข้ามฮาโลวีนไปวาเลนไทน์เลย
ใช่ครับผม
เรื่องนี้มันจะมีความจิ้นความฟินเยอะไหมคะ
อ่ามีไหมก็ต้องมีไม่
มันต้องมี <laughs> มันอยู่ในซีรีส์มันก็ต้องมีแหละ
ใช่
แต่ว่าก็จะมีเรียกว่าอะไรอ่ะ
เป็น way ไหนดีกว่า
เป็น way ไหน เพราะว่า way ที่เราเล่นในแฟนผมเป็นประธานก็เยอะแล้ว
ใช่
ความหวานก็เสิร์ฟไปเยอะแล้ว แต่ว่าอันนี้จะมาใน way ที่แตกต่าง
อาจจะมีขมอาจจะขมแบบว่าขมมากก็มีครับอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องรอดู
หลายรสชาติครับ
เราจะต่างจากเวอร์ชันญี่ปุ่น
แต่
ต่างครับต่างเพราะว่าประเพณีใน
ประเพณี
<laughs> เพราะว่าประเพณีที่ญี่ปุ่นกับที่ไทยความเป็นเรียกว่า culture ของแต่ละประเทศก็คนละอย่างกัน เราต้องเอามา apply ให้มันเป็นเมืองไทยมากขึ้น
ใช่ ดูครับดูครับดูกันหมดเลยครับนักแสดง โห กดดันครับ กลัวทำ
เขาเล่นดีไว้
ใช่เขาเล่นดีมากครับตัวละครหลักแล้วก็ตัวละครทุกตัวเลยอะไรเงี้ยก็พยายามจะ ทำให้ดี เท่าเขาให้ได้ก็ดีอะไรเงี้ยครับใช่
มีความกังวลอะไร ณตอนนี้
กังวลครับ
ความกดดันที่บอกว่าเขาเป็น
กังวลเรื่องที่ความเป็นซีรีส์ที่รีเมค ทุกคนจะมีภาพจำของซีรีส์ก่อนแบบอันแรกมา original อยู่แล้ว แล้วมาดูเราแบบบางคนอาจจะชอบบางคนอาจจะไม่ชอบก็อาจจะความเห็นแตกต่างกันไป ใช่
อ่ะวันเกิดวันเกิด
ครับ
วันเกิด
วันเกิดพรุ่งนี้ครับ
นายบอกว่าให้ถามโฟร์
ให้ถามโฟร์ทเอง
วันเกิดเขาพรุ่งนี้
บอกแล้วแหละเขาให้ เสื้อครับเสื้อสเวตเตอร์กับนาฬิกาครับผม สองชิ้นสองชิ้นสองชิ้น
อันนี้บอกเขาเองหรือเปล่าว่าแบบอยาก
อยากได้อันนี้
ใช่ครับบอกว่าอยากได้นาฬิกา แต่อยากได้แบบว่าโรเล็ก
เป็นไงเป็นไง
แต่ว่า
ไม่มีตังค์อะดิ
แต่ว่าไม่เป็นไร เพราะว่าเขาให้บอกว่าผมที่จริงไม่อยากได้หรอกไม่อยากได้หรอก
แต่เขาบอกคนรักกันห้ามให้นาฬิกา
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยเขาบอกจะไม่มีเวลาให้กัน
ทำไมไม่มีอ่ะก็เวลาก็มีเยอะเลยเพราะว่าให้นาฬิกาไง
หรือว่าเราทั้งคู่อยู่ด้วยกันตลอดเวลาอยู่แล้วเลยต้องให้
ใช่
เออ
โอเค เดี๋ยวเอานาฬิกาไปเผาทิ้งก่อน
<laughs>
นะ
ก็ดีเหมือนกันอะไรอ่ะ
เออ
ถือว่าเป็นของมูลค่าทางใจเรา
ใช่ครับมูลค่าทางใจครับ
แต่ happy ไหมคะที่ได้
happy ครับเขาให้อะไรผมก็ดีใจหมดแหละ
วันเกิดเขานี่ต้องแบบ หนักกว่า
สองชิ้น
ที่เขาให้เราไหม
เหมือนกัน
อ๋อได้ครับเดี๋ยวซื้อ ซื้อข้าวสารกับ
เขาให้อะไรผมก็
พวกสังฆทาน
happy หมดครับ
เขาสั่งกัน happy เหรอ
อืมครับ
อย่างเจมบอกว่ามันเหมาะกับโฟร์ทจะมีโอกาสแบบใส่ให้แฟนๆได้เห็น
ได้เดี๋ยวมีโอกาสใส่ให้ดูแน่นอนครับ
อ่ะฝากค่ะ
ฝากหน่อย
ซีรีส์ของเรา
ฝากซีรีส์ของเราครับ ครับ ก็ฝากซีรีส์เรื่อง My Love Mix Up ด้วยนะครับ ก็ฝาก เจมีไนน์โฟร์ท แล้วก็มีนักแสดงหน้าใหม่อีก 2 คนครับ ก็ไฟแรงมากๆครับได้ติดตาม
โชกุนกับป่านครับ
ครับผม
ฝากด้วยครับ
ฝากด้วยครับผม
โอเคครับขอบคุณครับเจมีไนน์โฟร์ทครับ